สวัสดีพี่นงมาพบมาพอกันแบบแนบแปลกๆมื่อนี้เมือน,นี้แม,น,น,มนมาเป็นแฟนพีตัวยงเนาะแฟนพีเนาะคืนนี้รอฟังข่าวจนฮอด12โมงเนาะเพราะว่าเป็นแฟนโรนัลโดเนาะ welcome back to manchester united l น n a do เนาะเมือน,นี้มาฟังข่าวแบบฮอตๆเกี่ยวกับโรนัลโดเพราะว่านี่แฟนพีเนาะจะได้นงเสือนอนเลยตัวนี้ ขนาดเสือแขนยาวเป็นนงนอนเพราะว่าแฟนพีเนาะดีใจแห้งเนาะเพราะามันนี่สินินข่าวแบบสัดสเลยธรรมดาข่าวต่างๆที่ที่เสือถือได้เนาะเพราะว่ารอแต่สู้เสือเพราะว่ารอสู้เสือเป็นทางการเกี่ยวกับโ,โัลดูเนาะดีใจแห้งดีใจที่ได้อะไรคนใจมามาอยู่ทีทมทีมหักจากที่ เนาะเพราะว่าแมนยูที่ว่าหลายๆปีหลังจากอนาซ์เฟอร์กีลาวงการไปกับแมนยูกับบอร์ดิสเซมจากเถื่อนเนาะแสมยูฟาเอ่อมยูฟาหรือว่าพิมลีกบกเคยได้บกเคยได้แสมเลยเนาะก็เลยดีใจแห้งจนนอนบรบลับเนาะจนลุกต่หาหม่งมาฟังข่าวฟังข่าวกับใหม่ๆเนาะข่าวกับอัปเดตใหม่ๆ,ๆ,ๆก็ ก็เจ้าก็ยืนยันว่าโรนโลจะมาอยู่เมนอยู่แถก็เลยดีใจก็เลยมาเอาใจแฟนพีนํากันเนาะมันมีบัไดมาทั้งดัานเกษตรและก็มาได้อนานะข่าว,ข,าวข่าวเรื่องอื่นก็เลยเอาข่าวกีฬามาฝากเนาะเอาข่าวเรื่องลรนโลใหญ่ามาอยู่เมนอยู่เนาะตามแสเ,เพรพวามักเตบานเนาะขนาดอยุสาม็ยังยังเตบาน,นํากเจ้าอยู่ตลอด เกือบจะลกลงทุกมือเฮ็นก็จะลงเตลิ่นก็เลยลงตลอดเพราะมักมักเตยบานมักกีฬาเนาะบกเกงแต่ว่ามักเหรียญกีฬาแต่ว่ามักเสียเตยบานเนาะคอนแมนอยู่เตยเนี่ยมันดึกนอนบริอภคเลยต่อเลยบึ่งตลอดโอเคฝากพี่น้องไว้สำเนียงเรื่องคลิปกีฬาเนาะผู้ใดมักเนาะผู้ใดเป็นแฟนแฟนผีแฟนผีเนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นาะกดซับสไคร์เนาะอย่าลืมกดกระดิง่งฝากแน่พี่ดองมาแนวแปลกๆจอยมานน่โอเคพอกันคลิปนะเดี๋ยวจะหาคลิปเรื่องเกษตรมาให้เบึงอีกขอบใจหลายๆที่ติดตามส่งคลิปโอเค